ช่วงที่แล้วกับผลงานของหัวหน้าทีมมนต์สิทธิ์คำสร้อย การร้องเพลงลูกกรุงครั้งแรกที่ถูกถ่ายทอดประจักษ์สู่สายตาคนไทย และคว้าใจกรรมการ สามารถคว้า สามร้อย คะแนนเต็มที่สองให้กับทีมได้สำเร็จ ทำให้ตอนนี้ความกดดันทั้งหมดตกมาอยู่ที่ศิลปินคนสุดท้ายอย่างวีรดาวงศ์เทวัน น้องเล็กที่ไม่เคยผ่านการประกวดเวทีใดๆมาก่อน และจะต้องคว้า สามร้อย คะแนนเต็มสุดท้ายให้กับทีมศึกครั้งนี้ขึ้นอยู่กับเธอแล้วล่ะครับ
กลับมาลุ้นกันต่อกับเพชรสามร้อยนะครับทีมนี้ผ่านมาแล้วสามบทเพลงด้วยกันนะครับลูกทุ่งยุคแผ่นเสียงครับพี่เกษมครับได้ไปสองร้อยเก้าสิบเจ็ดคะแนน ลูกทุ่งเพลงหนังเพลงละครครับน้องอ้ำได้ไปสามร้อยคะแนน ล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ฮะลูกทุ่งย่ำกรุงครับพี่มนต์สิทธิ์สามร้อยคะแนน มาถึงลูกทุ่งยุคใหม่น้องวิรดาวงเทวันถึงคิวของหนูแล้ว
ค่ะ
รู้ว่ากดดันมันมากน้อยขนาดไหนตอนนี้
คือหนูต้องบอกก่อนว่าหนูไม่เคยประกวดร้องเพลงมาก่อน
ใช่เออ
แล้วหนูมาร้องครั้งนี้ครั้งแรก
อืม
เจอกดดันหนักมากเลยค่ะ ก็คือพี่ๆทำไว้ดีมากๆแล้วหนูก็คือร้องปกติเนี่ยก็กดดันคณะกรรมการสามท่านอยู่แล้วใช่ค่ะ
ครับผม อยู่แล้วใช่ไหม โอ้แต่เห็นบอกว่าอยากพิสูจน์ตัวเองด้วยถึงมาที่นี่เพราะอะไรครับ
ใช่ค่ะ ครั้งนี้ก็ด้วยความที่เราไม่เคยเป็นนักร้องประกวด
ครับผม
เพลงที่เราเลือกร้องเนี่ยเราก็คือท้าทายแล้วก็พิสูจน์ตัวเองว่าเราเราอยากทำในรูปแบบของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ใส่ความเป็นลิเกของเราไปด้วยค่ะ
ครับผม
วิรดาวงศ์เทวัน ศิลปินหญิงสายเลือดลิเกมากความสามารถที่โด่งดังมาจากอาชีพลิเก จนได้เข้ามาเป็นศิลปินนักร้องเพลงลูกทุ่งที่ทุกคนจะต้องรู้จักเธอในนามวิรดาวงศ์เทวัน น้องสาวแท้ๆของกุ้งสุธิราช
ไม่เคยที่จะแบบร้องเพลงแล้วแบบมีกรรมการมานั่งตัดสินหรือว่ามามานั่งแบบให้คะแนนเราอะไรอย่างเงี้ย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลย ก็เลยรู้สึกว่าแบบกดดันกดดันมาก แล้วก็แบบตื่นเต้นมาก แล้วเราเราเหมือนแบบว่า เราไม่เคยขึ้นเวทีประกวด เราก็เลยไม่รู้ว่า step แรกมันจะเป็นยังไง step สองเป็นยังไง ฉันจะกินน้ำยังไง ฉันจะแบบเตรียมตัวออกกำลังกายยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ step เราก็ไม่รู้ เราก็เลยเหมือนแบบก็กดดันตัวเองค่อนข้างเยอะ โจทย์เพลงที่ได้รับนะคะ รอบนี้ก็คือลูกทุ่งยุคใหม่ ไม่คิดเลยว่ามันจะใหม่ขนาดนี้ <laughs> คือด้วยความที่แบบลูกทุ่งยุคใหม่ในความคิดของเราก็จะน่าจะประมาณรุ่นสักแบบเอ่อพี่ตั๊กแตน พี่ฝนธนสุนทรอะไรอย่างนี้ที่ที่เป็นแบบลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่คือโจทย์ก็คือในยุคปี หกสิบถึงหกสิบสาม เป็นช่วงแบบลูกทุ่งที่เป็นอินดี้อะไรอย่างงี้ทั้งนั้น แล้วก็เลยแบบว่าเอาแล้วมันมันยังไงอะไรอย่างเงี้ย สรุปที่ตัดสินใจเลือกเพลงนี้ก็เหมือนแบบ ออกจาก safe zone เลยแล้วกันคือแบบถ้าเราเลือกร้องเพลงที่จะประกวดเราอาจจะเลือกเพลงที่แบบอ่ะฉันถนัดเข้าทางฉันละฉันฆ่าได้ทุกคนอะไรอย่างงี้แต่อันเนี้ยคือแบบ ไม่เอาตัวเองให้รอดก่อนนะจุดนี้อะไรอย่างงี้ก็คือท้าทายมาก เพลงที่เลือกใช้แข่งนะคะในครั้งนี้ก็คือเพลงพ่อทูนหัวค่ะ คือมันจะมีช่วงที่เป็นแบบจากอาจจะช้าๆแล้วก็จะมาดึงไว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 อะไรเงี้ยแล้วก็ ในไวอ่ะเราก็ใส่ลูกเอื้อนอะไรเงี้ยของเราไปด้วย มันก็เลยแบบหลายอย่างมากคือไม่เคยร้องแบบนี้เลยแต่จะพยายามให้เต็มที่ค่ะ
รู้ว่าต้องการกำลังใจนะฮะขอจากหัวหน้านะฮะหัวหน้าทีมครับขอกำลังใจให้น้องหน่อยครับ
หัวหน้าคะ ขอกำลังใจหน่อยค่ะ
ครับพี่มั่นใจว่าน้องวิ สวยเลิศ เสียงดีพี่ว่า ต้องทำได้
ค่ะ
ครับผมมั่นใจนะ ทำไมทำหน้างั้นน้องวิ
จะทำให้เต็มที่ค่ะ
อ่ะ คนสุดท้ายของทีมนี้นะฮะน้องวิรดาวงเทวันในบทเพลงพ่อทูนหัว
ฉันจะยิ้มได้ไหมเวลาที่คิดถึงเธอนับตั้งแต่วันนั้นที่สองเราแรกเจอคำสัญญาในตอนนั้นที่เธอยังทำอยู่เสมอ หลับตานอนทุกครั้งฉันยังคงมีเธอกล่อมอบอวนกลิ่นหอมและเต็มไปด้วยไออุ่นขอบคุณทุกครั้งที่เธอยังทำให้ฉันโอ้ดาวเอ๋ยช่วยมาเป็นพยานให้ ว่าทั้งตัวและหัวใจจะอยู่จะตายไปพร้อมกัน หากว่าดวงจันทรายังคงงดงามลอยอยู่ตรงนั้นสาดแสงสะท้อนของดวงตะวันจะไม่มีวัน เปลี่ยนไป เออ เป็นดังแสงทินกรในยามเช้าเป็นดังฝนโปรยปลายให้ชุ่มชื้นส่องประกายอ่อนอ่อนยามค่ำคืนโอ้เจ้าความรั หลับตานอนทุกครั้งฉันยังคงมีเธอกล่อมอบอวนกลิ่นหอมและเต็มไปด้วยไออุ่นขอบคุณทุกครั้งที่เธอยังทำให้ฉันโอ้ดาวเอ๋ยช่วยมาเป็นพยานให้ ว่าทั้งตัวและหัวใจจะอยู่จะตายไปพร้อมกัน หากว่าดวงจันทรายังคงงดงามลอยอยู่ตรงนั้นสาดแสงสะท้อนของดวงตะวันจะไม่มีวันเปลี่ยนไป พ่อทูลหัวอยากให้เธอได้รู้ว่าฉันคิดถึงเธอหนักหนาเวลาที่เราต้องไกลกัน ให้ความรักเราสองยังคงงดงามเป็นอยู่อย่างนั้นนับจากวันนี้จนชั่วนิรันดร์อย่าให้มีวัน เสื่อมคลาย โอ้ดาวเอ๋ยช่วยมาเป็น พยานให้ ว่าทั้งตัวและหัวใจ จะอยู่จะตายไปพร้อมกัน หากว่าดวงจันทรายังคงงดงามลอยอยู่ตรงนั้นสาดแสงสะท้อนของดวงตะวัน จะไม่มีวัน เปลี่ยนไป พอทูลหัวอยากให้เธอได้รู้ว่าฉันคิดถึงเธอหนักหนาเวลาที่เราต้องไกลกัน ให้ความรักเราสองยังคงงดงามเป็นอยู่อย่างนั้นนับจากวันนี้จนชั่วนิรันดร์อย่าให้มีวันเสื่อมคลาย
วิรดาวงศ์เทวันโอ้โห เสียงมาหน่อยแล้วเสียง โอ้โห สุดๆจริงๆผู้หญิงคนนี้
หนูสุดตัวแล้วค่ะ <laughs> ไม่เคยประกวดแล้วก็
สุดตัวนะ
โอ๊ย <laughs> น้ำตาจะแตก
มันเป็นยังไงมัน โอ้โห ซ้อมหนักไหม
ซ้อมหนักค่ะ มันมีบางจุดที่เราก็แบบไม่มั่นใจว่ามันจะถึงไหม เราจะจะจะร้องถึงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กดดันมาก แล้วเพลงนี้ก็คือ หนูหนูฟังมาเป็นปีแล้ว คือหนูดูจากรายการ The Masked Singer คือชอบเพลงนี้มากหน้ากากเมขลา แต่ว่าหนูไม่เคยที่จะแบบหมายถึงว่าไม่ได้ตัดสินใจที่จะท่องเพลงนี้คือเราฟังผ่านๆผ่านๆ
ครับ อืม
แต่พอเราได้รับโจทย์นี้แล้วเราเลือกที่จะร้องเพลงนี้เพราะชอบด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่อนข้างกดดันหนักมากเลย
กังวลด้วยไหม
โอ้โหทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วจังหวะหนูมันลงตัวคือหนูเป็นคนสุดท้ายของทีม
ใช่ค่ะ <chuckles>
แล้วมันพลาดไม่ได้ด้วยล่ะ
ค่ะ
อยากร้องไห้เลยเหรอ
อยากร้องไห้เดี๋ยวรอรอคะแนนก่อนค่อยร้องได้ไหม <laughs> ไม่รู้ว่าจะร้องดีใจหรือเสียใจ
โอ้
แต่พยายามเต็มที่แล้วนะคะ
แต่รู้เลยว่าหนูเนี่ยซ้อมหนักมาก ดูจากเสียงที่หนูเปล่งออกมาแล้วก็แววตาของหนูนี่มุ่งมั่นมากมองตลอดแล้วก็พยายามพี่ว่าในใจของหนูนี่ มันต้องได้มันต้องทำได้ นับถือหัวใจของผู้หญิงคนนี้จริงๆนะปรบมืออีกสักครั้งครับผม
ค่ะ
ก่อนร้องจบ คะแนนอยู่ที่ สามร้อยคะแนนครับโอ้โห
หนูสาบานได้เลยว่าตอนร้องหนูไม่ได้นึกถึงคะแนนเลยค่ะ
มองไม่มีมองปุ่มไหม
คือมีมีอยู่จุดหนึ่งที่ทำให้รู้สึกแบบใจแบบพองมาก
โอ
ตอน้ที่พี่อาจารย์สุนารีแบบยกนิ้วให้คือหนูแบบใจหนูมา
นะ ส่งส่งกำลัง
ก็คือรู้อย่างเดียวว่าสู้เต็มที่แค่นั้นเอง
อืม
แต่คือรู้แล้วว่าแบบเราได้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากๆนะคะ
ท่อนที่พีคอีกท่อนหนึ่งคือท่อนที่หนูพอทุกอย่างเงียบแล้วหนูร้องลิเป็นออกลิเก แล้วลำ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่แบบ อยู่กับผู้หญิงคนนี้เลยอะ ทำให้เธอนั้นโดดเด่นขึ้นมาแล้วแบบแตะใจพวกเราอย่างมากเลย พร้อมจะฟังคอมเมนต์หรือยังครับคอมเมนต์แรกของเธอ
พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ
อ่า อาโนตครับ สาวนางเอกลิเกคนนี้ได้ทำผลงานมาแล้วเป็นยังไงครับประทับใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ตื้นตันจริงเลยลูก มัน มันตื้นตันอย่างบอกไม่ถูกเพราะว่า เมล็ดพันธุ์ของคำว่าลิเก มันมางอกงามบนเวทีเพชรตัดเพชรอีกครั้งหนึ่ง วิหนูหนูทำดีมาก <laughs> หนูทำให้ลุงโน้ตไปไม่เป็นละ ขอขอโทษขอโทษมันมัน มัน มันปิติแล้วมันก็มันมีความภูมิใจในในในอาชีพของเรานะลูก อาชีพของพวกเราส่วนมากคนก็ไม่ค่อยยกย่องเท่าไหร่ แต่หนูทำทำได้แบบ มันมันไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกลูก แต่ความภูมิใจของลุงโน้ตมันเกินร้อย แล้วต้องชื่นชมคนแต่งเพลงนี้นะ คือคำร้องแต่ละคำเนี่ยมันเป็นกวีเขาเอากวีเข้ามาใส่โดยเฉพาะเขาใช้คำว่ามันมีอยู่อยู่คำหนึ่งคำว่าทินกรเนี่ยผมขนลุกมากคำว่าทินกรทินกรมันคือศัพท์อีกคำหนึ่งคือ พระอาทิตย์ มันมาอยู่ในเพลงนี้ และคำพวกนี้ทำไมผมผมตื้นตันผิดปกติเพราะคำพวกนี้จริงๆแล้วลิเกเขาใช้กันนะฮะ แสงทินกร ดวงจันทรา แล้ววันนี้มันมีบางลูกที่หนูทำได้แบบโอ้โห ขอบคุณ ขอบคุณผู้แต่งเพลงนี้ขอบคุณผู้เรียบเรียงเสียงประสานเพลงนี้ ทำให้คุณค่าของคำว่าลิเกเนี่ย มันมีคุณค่ามากขึ้น ขอบคุณความเป็นลิเกของพวกเรา รักหนูลูกโชคดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่สุครับโดนใจไหมฮะเพลงนี้
โดนทั้งใจ ทั้งตับทั้งปอด โดนทุกอย่าง <laughs> คือจริงๆมั่นใจในตัวหนูนะว่าหนูทำได้แล้วก็จะทำได้ดีด้วย แต่ด้วยคำพูดของตัวหนูเองที่หนูรู้สึกเป็นกังวลและกดดันมันก็ทำให้เรารู้สึกเอ๊ะน้องจะทำได้ไหม เชื่อไหมพอขึ้นเพลงมานี่เราแบบขนลุกเลย ต้องส่งพลังให้เลย ให้หนูแบบจัดให้เต็มที่เลย แล้วมันมาจริงๆองค์ลงจริงๆลูกจ๋า ยอมยอมใจ อาจจะมีนิดนึงท้าย ช่วงที่แบบว่าอ้า อะไรมันเหมือนแบบ มันต้องสุดได้กว่านี้แล้วมันต้องสุดได้กว่านี้และเต็มกว่านี้ได้หรอกและยาวกว่านี้ได้ แต่ขนาดนี้ในความกังวลในความกดดันในความประมาทต้องแบกภาระของทีมด้วยทุกอย่าง หนูทำได้ขนาดนี้ หนูเก่งมากลูกจ๋าเก่งมากค่ะ
ครูครับมีอะไรที่ต้องเพิ่มเติมไหมครับกับโชว์ชุดนี้
ไม่รู้สิ ก่อนที่น้องวิจะร้องเนี่ยครูคาดว่าจะออกมาดี แต่พอเริ่มต้นร้องและดูจนจบเนี่ย มันกลับดีมาก มันมากกว่าคำว่าดี คือจริงๆเห็นเห็นการลงตัวตั้งแต่รู้ว่าเลือกร้องเพลงนี้แล้ว เมโลดี้ทำนองลูกเล่นต่างๆ โครงสร้างที่ปรางทิพย์ทีมงานปรางทิพย์ทำเอาไว้นี่โดดเด่นมากในพศนี้ แล้วก็พอมาผสมกับความเป็นลิเกของน้องวินี่ครูคาดในใจว่าต้องออกมาดีแน่ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ หนูร้องเพลงของปรางทิพย์แต่เป็นเสียงของวิรดา มันงดงามมากลูก นี่คือนี่คือความถูกต้องทั้งหมดเลย และเป็นอีกครั้งที่ยืนยันว่าลิเกก็เท่ได้ นี่ครูยังมองว่าถ้าวันหนึ่งบ้านเมืองเราได้งบประมาณส่งเสริมด้านศิลปะ อย่างจริงจังอย่างเช่นที่ประเทศเกาหลีเขาทำได้ เจอลิเกไทยครูว่าเอาอยู่ เราสามารถดังระดับโลกได้ และวันนี้ก็คืออีกนิมิตหมายหนึ่งที่สะท้อนผ่านวิรดาครับ เก่งมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โห เป็นไงฮะ คอมเมนต์แรกของหนู
เป็นสามคอมเมนต์แรกในชีวิตค่ะ กับอาชีพร้องเพลง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็จริงๆไม่อยากร้องไห้ มันเป็นความตั้งใจของหนูจริงๆที่หนูอยากให้รู้ว่าถึงหนูเป็นลิเกอ่ะหนูก็สามารถที่จะอยู่ในยุคนี้ได้ แล้วก็สามารถจะเป็นต้นแบบให้ใครอีกหลายๆคนได้ร้องตามหรือว่าได้รักอาชีพหนูหรือว่าได้ชอบวิธีการร้องของหนูหรือว่าวิธีการร้องของความเป็นลิเกที่ตัดสินใจมาวันนี้เพราะหนูจะมาท้าพิสูจน์ตัวหนูเอง แล้วก็พิสูจน์ให้กับใครอีกหลายคนที่อาจจะดูถูกอาชีพลิเกอยู่ก็ได้ว่าเราก็สามารถที่จะเป็นนักร้องแล้วก็เราร้องเพลงที่ร่วมยุคร่วมสมัยได้โดยเราใช้ความเป็นลิเกของเราเข้าไปอยู่ด้วยได้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์นะคะ เป็นคอมเมนต์ที่มีความสุขที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม เอาละครับ ทีมนี้ต้องลุ้นต่อไปนะครับ เพราะว่าคนนี้ต้องได้ สามร้อย เท่านั้นนะฮะ ช่วงหน้าครับ เราจะกลับมาลุ้นคะแนนของเธอว่าจะได้ สามร้อย หรือไม่ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ เพชร สามร้อย